สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็มาเจอกับปุยอีกแล้วนะคะ วันนี้นี่ค่ะเพื่อนๆเอาเมนูอร่อยๆมาฝากแล้วค่ะนี่ค่ะ ข้าวผัดน้ำพริกตาแดงกุ้งสดค่ะเป็นไงคะเพื่อนๆนี่น่ากินไหม ไปดูกันเลยว่าปุยทำยังไงบ้างนะคะ นี่ค่ะทุกคนวันนี้เราจะทำข้าวผัด น้ำพริกตาแดงกุ้งสดนะคะนี่ก็เป็นข้าวที่หุงแล้วก็ พักไว้ให้เย็นนะคะแล้วก็นี่กุ้งสดมีไข่ค่ะไข่สองฟองนะคะ แล้วอันนี้ก็เป็นน้ำพริกตาแดงนะคะ ต้นหอมซอยแล้วก็ ผงปรุงรสแล้วก็ซีอิ๊วขาวนะคะเดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยค่ะ ลงมือทำกันเลยนะคะปุยก็จะเอาข้าวลงไปนี่นะคะปุยจะคลุกกับ น้ำพริกตาแดงก่อนนะคะเพื่อ ให้ผัดง่ายขึ้นนะคะเพื่อนๆน้ำพริกตาแดงก็มีความหวาน กลมกล่อมอยู่แล้วนะคะแล้วก็ เผ็ดแล้วนะคะแล้วก็ เพื่อความสะดวกในการผัดจะได้ไม่ต้องยีมากนะคะเราก็เอามาคลุกเคล้ากับข้าวก่อนเลย เนาะ นี่ค่ะ ก็แบบนี้นะคะเพื่อนๆลองทำดูนะคะ อันนี้ก็ลองเหมือนกันค่ะครั้งแรกค่ะที่ใช้น้ำพริกตาแดงนะคะ ว่าจะมีรสชาติเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวเรามาทำขั้นตอนต่อไปเลยค่ะ มาทำขั้นตอนต่อไปนะคะปุยก็จะ ตอกไข่ลงไปค่ะเพื่อนๆ เราจะผัด ไข่ก่อนนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ก็จะยียีไข่แบบนี้นะคะ ใครหรือใครจะทำเป็นไข่ดาว ทานกับข้าวผัด น้ำพริกตาแดงกุ้งสดก็ได้นะคะนี่ค่ะ ไข่สุกพอประมาณเราก็ใส่กุ้งลงไปเลยค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะผัดกุ้งไปแป๊บหนึ่งนะคะ ยังไม่ต้องให้สุกดีเราก็จะเอาข้าวเทใส่เลยนะคะ นี่ค่ะ กุ้งก็พอสุกนะคะ ปุยก็จะใส่ ข้าวที่เราคลุกกับน้ำพริกตาแดงไว้เลยนะ นี่ ที่แรกว่าจะทำพริกน้ำปลาแต่ว่าความเผ็ดของ น้ำพริกตาแดงก็มีอยู่แล้วนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆง่ายนิดเดียวเลยนะคะ นี่อะไร นี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาปรุงรสชาติกันเลยนะคะ ปุยจะเพิ่มเติมด้วยผงปรุงรสนิดหน่อยค่ะ แล้วก็ซีอิ๊วขาวนะคะ แล้วก็ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ รอแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวเรามาชิมรสชาติกัน นี่ค่ะทุกคนผัดได้ที่แล้วเราก็มาชิมรสชาติกันนะคะ อร่อยค่ะ เผ็ด เผ็ดปน หวาน เค็มปะแล่มปะแล่มกลมกล่อมค่ะเพื่อนๆ อร่อยค่ะ ลองเอาไปทำดูนะคะ ข้าวผัดน้ำพริก ตาแดงกุ้งสดค่ะ เดี๋ยวเราใส่ต้นหอมเลย เนาะ ขาดไม่ได้คือต้นหอมค่ะสำหรับ ปุยชอบมาก นี่ค่ะ เสร็จแล้วเรียบร้อยค่ะ ทุกคน ข้าวผัด น้ำพริกตาแดงกุ้งสดนะคะ นี่ค่ะ เป็นไงน่ากินไหม เสร็จแล้วเรียบร้อยค่ะ เป็นไงคะทุกคน ไอเดียนี้ ลองเอาไปทำดูกันนะคะ อร่อยค่ะ อร่อยใช้ได้เลยนะคะ สำหรับคลิปนี้ปุยก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆไว้แค่นี้นะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่เข้ามาชมนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน